สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้ครับผมก็จะพาทุกคนเนี่ยมาดูเรื่องของ PHP 8 กันนะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็จะได้ยินข่าวกันมาบ้างนะครับว่า PHP เนี่ยออกเวอร์ชันใหม่มาก็คือเวอร์ชัน8 นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับผมเนี่ยก็อยากจะพาทุกคนเนี่ยมาดูว่าเวอร์ชัน8 เนี่ยนะครับ PHP เขาได้ปรับปรุงเรื่องไหนบ้างนั่นเองนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันในวิดีโอนี้กันเลยครับผม โอเคครับทุกคนตรงนี้นะฮะทุกคนก็จะเห็นว่าผมเนี่ยติดตั้ง PHP 8 เรียบร้อยแล้วนะครับตามนี้เลยนะครับ ซึ่งใครที่อยากจะติดตั้งนะฮะตัว PHP 8 นะครับตรงนี้เนี่ยผมก็จะทิ้งลิงก์นะครับไว้ให้นะฮะตรงนี้ใครที่ใช้เป็น Mac OS นะครับก็สามารถเข้ามาที่ลิงก์นี้แล้วก็ติดตั้งตามได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ใช้ Windows นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นี้ไว้ให้เหมือนกันนะครับผมโอเค ก็ไปติดตั้งกันให้เรียบร้อยนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับมาดูว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนั่นเองนะครับเรื่องแรกเลยนะครับที่ผมจะพามาดูก็คือเรื่องของ constructor ที่มาพร้อมกับตัวแปรนั่นเองนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะมาที่ VS Code ก่อนนะครับตรงนี้ผมจะลบในส่วนของ PHP info ทิ้งไปก่อนนะครับ ในเวอร์ชัน8 เนี่ยนะครับ PHP เขาจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะสร้างคลาสแล้วก็ข้างใน constructor เนี่ยเราสามารถที่จะมีการสร้างเขียนตัวแปรขึ้นมาได้เลยนะฮะอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูเวอร์ชันเก่าก่อน ก็คือถ้าเกิดว่าเราใช้เป็นเวอร์ชัน7เนี่ยอ่ะตรงนี้ผมจะคอมเมนต์ไว้ว่าเวอร์ชัน7นะครับ เวลาที่เราจะสร้างคลาสใช่ไหมครับอ่ะผมจะสร้างคลาสขึ้นมาชื่อว่า point แล้วกันนะครับ คลาสตัวนี้เนี่ยเวลาที่ผมจะสร้างproperty ขึ้นมาใช่ไหมผมก็อาจจะมีpublic นะครับ float นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น x นะฮะ แล้วผมจะก๊อปมาอีก 2 ตัวนะครับ อันนี้เป็น y แล้วก็เป็น z นะฮะ โอเค จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการสร้าง method นะครับ ก็คือจะเป็น constructor method ขึ้นมานะฮะ public function นะครับ ตามด้วย construct นะฮะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ข้างในconstructor method ตัวเนี้ยนะครับ ตรง parameter เนี่ย เวลาที่เราจะมีการรับค่าใช่ไหมฮะ เราก็จะต้องรับค่าเป็น float ใช่ไหมครับ แล้วก็ตามด้วยตัวแปรใช่ไหมครับอย่างเช่นผมก็จะตัวแปร x ผมจะกำหนดค่าให้มันเป็น 0.1 นะครับ จากนั้นเดี๋ยวผมจะขอเคาะลงมาแบบนี้แล้วกันนะครับผม โอเคนะฮะ แล้วก็ y นะครับ z นะฮะ โอเคแบบนี้ใช่ไหมครับ อันนี้คือเรารับค่าเข้ามา จากนั้นเนี่ยเวลาที่ผมจะทำการเข้าถึงนะครับตัวแปรพวกเนี้ยนะครับ แล้วทำการเก็บค่าเนี่ย ผมก็จะต้องมีการใช้ this keyword ตัวนี้ใช่ไหมครับ แล้วผมก็จะเข้าถึงไอตัวแปร x ตามนี้ใช่ไหมครับ ก็จะชี้ไปที่ x แล้วผมก็จะ assign ค่าที่เราเก็บมาตามเนี่ยนะครับ ก็จะใส่ตัวแปร x ไปนะครับก๊อปมาอีก 2 ตัวนะฮะ เป็น y เป็น z นะครับ y z อ่ะแบบนี้นะครับผม โอเค นี่คือของเวอร์ชัน7 ใช่ไหมครับ เราจะเห็นได้ว่า syntax เนี่ยมันจะเยอะมากเลย เราจะเขียนโค้ดเนี่ยหลายรอบมากเลยใช่ไหมครับ ซึ่งในเวอร์ชัน8เนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะสร้างตัว constructor method เนี่ยพร้อมกับตัวแปรได้เลยนะครับอ่ะมาดูตัวอย่างกันว่าทำยังไงนะฮะ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะก๊อปโค้ดมานะครับ เอามาวางไว้นะฮะ ซึ่งตรงนี้ผมไม่ต้องมีพวกนี้เลย ผมจะลบออกไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้ไม่ต้องมีนะครับ เวลาผมรับค่าเข้ามาใช่ไหม ผมก็สามารถที่จะใช้ public นะฮะ อ่ะแบบนี้นะครับทุกคน ซึ่งตรงนี้ทุกคนก็จะเห็นว่าโค้ดเนี่ยมันสั้นลงมากๆนะครับ แล้วก็ตัวแปร x y z เนี่ยมันก็จะกลายเป็น class property เหมือนกับตัวนี้นะครับที่เราประกาศด้านบนตรงเนี้ยนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะเข้าถึงค่าพวกนี้ผ่านทาง this นะครับ แล้วก็ตัวแปรตามนี้ได้เลยนะครับผม เรื่องที่2นะครับทุกคนก็คือจะเป็นเรื่องของ null self operation นั่นเองนะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็คือเวลาที่เราต้องการที่จะเรียกตัวแปรใช่ไหมครับ แล้วตัวแปรเนี่ยมันอาจจะมีค่าเป็น null ใช่ไหมครับ มันจะทำให้โค้ดเราเนี่ยไม่พังนั่นเองนะฮะ ซึ่งถ้าใน PHP 7เนี่ยนะครับ เราจะต้องมีการเช็คหลายรอบมากนะครับ แต่ว่าใน PHP 8 เนี่ย เราสามารถใช้เป็นเครื่องหมาย question mark ได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะครับ ก็มาดูเวอร์ชัน7 กันก่อนนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ผมจะสมมุติว่าผมเนี่ยมีค่าตัวแปรเนี่ยมันเป็น null ใช่ไหมครับ อ่ะ ผมมีตัวแปร country set เป็น null นะครับ แล้วเวลาที่เราจะเช็คค่าเนี่ยว่ามันเป็น null ไหมเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชัน7เนี่ยเราก็จะต้องมีการใช้ if else ในการเช็คใช่ไหมฮะ อ่ะ ก็อย่างเช่นผมอาจจะเช็คว่าถ้าเกิดว่า session นะครับมันไม่เท่ากับ null ใช่ไหม ผมก็จะดึงเอาตัวแปร user มานะครับ แล้วก็ทำการเก็บนะฮะ session จากนั้นผมก็จะเอาข้อมูลจาก user มาเก็บไว้ในตัวแปร user นั่นเองนะครับ แล้วผมก็อาจจะมีการเช็คอีกนะครับว่าถ้าเกิด user เนี่ยมันไม่เท่ากับ null ใช่ไหมครับ ผมก็จะสร้างตัวแปร address ดึงเอาตัวแปร user มา แล้วก็เข้าถึง method get address นะครับ อ่ะ ก็เก็บไว้ในตัวแปร address นะครับ ทีนี้ผมก็อาจจะมีการเช็คอีกว่าถ้าเกิด address นะฮะมันไม่เท่ากับ null ผมก็จะดึงตัวแปร country มานะครับ แล้วก็ทำการเก็บนะครับในส่วนของ country ไว้ในตัวแปร country นั่นเองนะครับ เนี่ยทุกคนจะเห็นว่าการเช็ค null ในเวอร์ชัน7เนี่ย คือมันจะเช็คหลายรอบมากเลยนะครับ แต่พอมาถึงเวอร์ชัน8 นะครับ เราเนี่ยสามารถใช้ตัวนี้ได้ครับ ก็คืออ่ะผมอาจจะมีตัวแปร country ใช่ไหมครับ จากนั้นเนี่ยผมก็อาจจะมีการเช็คนะฮะว่า session เนี่ยมันมีค่า null ไหมนะครับ ถ้ามันมีค่า null เนี่ยมันก็จะ return ค่า null ออกมานะครับ แต่ว่าถ้าไม่มีค่า null ใช่ไหมครับ ผมก็จะเข้าไปที่ user นะครับ แล้วก็มีการเช็คอีกว่า user เนี่ยมีค่า null ไหมนะครับ ถ้าไม่มีก็เข้าไปที่ get address นะครับ แล้วก็ถ้า get address ไม่มี null นะครับ ผมก็จะเข้าไปที่ country นั่นเองนะครับผม ซึ่งตรงนี้ทุกคนก็จะเห็นนะครับว่า syntax เนี่ยมันจะสั้นกว่ากันเยอะเลยเห็นไหมครับ อันนี้คือการใช้ null self operation นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นเครื่องหมาย question mark แบบนี้นั่นเองนะครับ เรื่องต่อไปนะครับก็คือจะเป็นเรื่องของ Union Types นะครับ ซึ่ง Union Type เนี่ยนะครับก็จะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับ ในการที่เราจะกำหนดนะครับชนิดของข้อมูลโดยเฉพาะเจาะจงให้กับข้อมูลที่เราเนี่ยจะส่งเข้ามานั่นเองนะครับ ซึ่งใน PHP 7 เนี่ยนะครับมันจะไม่มีเรื่องของ Union Types ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะมีการโยนข้อมูลเข้าไปใช่ไหมครับในฟังก์ชันเนี่ยนะครับบางทีข้อมูลมันอาจจะเป็นข้อมูลที่มันไม่ถูกต้องนะครับหรือว่าไม่ตรงชนิดกันเนี่ยนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าข้อมูลเนี่ยนะครับมันไม่ตรงกันมันอาจจะทำให้โค้ดของเราเนี่ยพังได้นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเวอร์ชัน7 กันก่อนนะครับ ตอนที่เรายังไม่ได้มี Union Type นะครับ ซึ่งผมก็จะมีการสร้างคลาสขึ้นมานะครับ ชื่อว่า number นะฮะ แล้วก็จะมีprivate property ตัวนี้นะครับ เป็น number นะฮะ จากนั้นผมก็จะสร้างนะครับตัว constructor method ขึ้นมานะครับ ซึ่งไอตัว constructor method เนี่ยผมก็จะมีการรับค่าเป็น number นั่นเองนะฮะ จากนั้นผมก็จะมีการเก็บค่านะครับ ก็จะรับมาจาก parameter number นะครับ แล้วก็จะเก็บค่าให้กับตัว property ตัวนี้นั่นเองนะครับ ทีนี้เวลาที่เรามีการเรียกใช้คลาสเนี่ย ก็คือเราจะต้อง new ใช่ไหมครับ ตามด้วย number แล้วก็เราจะมีการส่งค่าเข้าไป ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดว่าผมมีการส่งค่าที่มันไม่ใช่ number เข้าไปเนี่ยนะครับ ตัว PHP เวอร์ชันเก่าเนี่ย มันก็ยังจะโอเคนะ ก็คือค่ามันจะเป็นอะไรก็ได้ใช่ไหมครับ มันก็อาจจะทำให้โค้ดเนี่ยมีปัญหาได้นะครับ แต่ว่าพอมาเป็นเวอร์ชัน8 เนี่ย เราสามารถที่จะใช้ union type ได้ในการกำหนด type แบบเฉพาะเจาะจงเลยนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าส่ง type ไปไม่ตรงเนี่ย มันก็จะ error นั่นเองนะครับ ก็ถ้าเป็นเวอร์ชัน8 นะครับ ตรงนี้ผมก็จะสร้าง class number ขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมี constructor method นะครับ ซึ่งข้างใน parameter ตัวนี้นะครับ ผมก็สามารถที่จะกำหนดนะฮะชนิดของข้อมูลได้เลย ตรงนี้ผมก็จะเอาเป็น private นะครับ ผมก็จะกำหนดเป็น int หรือไม่ก็เป็น float นะครับ ตามด้วยชื่อ parameter นั่นเองนะครับ เนี่ยก็จะเห็นว่าเรามีการกำหนด type ให้มันนั่นเองนะฮะ ซึ่งตรงเนี้ยเวลาที่ผมมีการเรียกใช้นะครับตัว class ตัวนี้นะครับ แล้วผมเนี่ยส่งที่มันไม่ใช่ number ไปเนี่ย มันก็จะเป็น type error นั่นเองนะครับผม โอเค ก็คือชนิดของข้อมูลเนี่ยมันไม่ถูกต้องนั่นเองนะครับ เรื่องต่อไปนะครับทุกคนก็คือจะเป็นเรื่องของการตั้งชื่อให้กับ argument ของเราหรือว่า name arguments นั่นเองนะฮะ ซึ่งเรื่องเนี้ยผมว่าดีมากๆเลยก็คือเวลาที่เราต้องการจะส่งค่าไปให้กับฟังก์ชันอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ เราสามารถที่จะกำหนดชื่อนะครับ เพื่อให้เราเนี่ยสามารถเข้าใจได้ว่าเออค่าเนี่ยมันเป็นค่าของอะไรนั่นเองนะครับอ่ะมาดูตัวอย่างกัน ตรงนี้ผมก็จะยกตัวอย่างนะครับเวอร์ชัน7 ให้ดูก่อน ผมก็จะมีคลาสนะฮะชื่อว่า customer data นะครับ ซึ่งคลาสตัวนี้ผมก็จะมีconstructor method นะฮะ แล้วก็ constructor method เนี่ยผมก็จะมีการรับค่าเข้ามาใช่ไหมครับ ผมก็จะมี public เป็น string แล้วกันตรงนี้จะรับชื่อเข้ามานะครับ แล้วก็ก๊อปมาอีก 2 ตัวนะครับ ตัวที่ 2 จะเป็นอีเมลนะครับ ตัวที่ 3 จะเป็นอายุนะครับ อายุนี่ก็จะเป็น int นะฮะ จากนั้นเวลาที่ผมจะส่งข้อมูลเข้าไปใช่ไหมผมก็จะสร้าง object instance ขึ้นมาก่อนนะครับ ชื่อว่า customer แล้วกัน แล้วผมก็จะ new นะครับ ตามด้วยชื่อ class นะฮะ ซึ่งถ้าในเวอร์ชัน7เนี่ยนะครับ เวลาที่เราจะส่งข้อมูลไปใช่ไหมอ่ะ เราก็อาจจะส่งไปแบบนี้เลย ก็คือชื่อก็จะเป็นปฏิภาณใช่ไหมครับ อีเมลก็patiphan gmail.com แล้วก็อายุใช่ไหมครับ 22 นะครับ ซึ่งตรงนี้ทุกคนก็จะเห็นว่าโค้ดมันอาจจะดูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ใช่ไหมครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีการกำหนดว่ามันเป็นข้อมูลหรือว่าค่าของตัวไหนใช่ไหมครับ ซึ่งในเวอร์ชัน8เนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะกำหนดชื่อให้กับ argument ของเราได้นั่นเองนะครับ ก็ตรงนี้ฮะ อย่างเช่น ตรงนี้มันเป็นชื่อใช่ไหมนะครับ ผมก็สามารถกำหนด name แบบนี้ได้นะครับจะเห็นได้ว่าเราก็สามารถรู้ได้ทันทีว่าตรงเนี้ยค่ามันเป็นของ name นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีอีเมลใช่ไหมครับ มี age ใช่ไหมครับ ตามนี้นั่นเองนะครับผม ซึ่งตัวเนี้ยพอมันมีชื่อกำกับแล้วใช่ไหมครับ เราก็สามารถที่จะสลับตำแหน่งมันได้ด้วยนะครับ แล้วก็การทำงานของมันเนี่ยก็จะทำงานเหมือนเดิมก็คือ มันก็จะส่งข้อมูลตรงตามนี้นั่นเองนะครับผม แล้วก็ความเจ๋งอีกอย่างหนึ่งนะครับ ทุกคนก็คือเราสามารถที่จะประยุกต์ใช้กับ array ได้ด้วยนั่นเองนะครับ ตรงนี้อย่างเช่นผมอาจจะใส่เป็น array นะครับ ผมจะสร้างนะฮะ array ขึ้นมาชื่อว่า r นะฮะ แล้วผมก็จะมี array ในนี้ เราก็จะใส่ข้อมูลลงไปใช่ไหมครับ แล้วเราก็สามารถที่จะดึงเอา array ตัวเนี้ยนะครับ มาส่งเป็น argument อย่างนี้นะฮะ ก็คือเราจะใช้เป็นจุดๆๆนะครับ ตามด้วย array แบบนี้นั่นเองนะครับผม ซึ่งจุดๆๆก็จะหมายถึงว่าเราเนี่ยมีการส่งข้อมูลทั้งหมดใน array นะครับ มันก็จะถูกส่งไป ซึ่งพอข้อมูลเนี่ยมันส่งไปใช่ไหมครับ มันก็จะ match ถูก เพราะว่าชื่อมันเนี่ยมีการกำหนดไว้แล้วนั่นเองนะครับผม ก็ตรงนี้จะดีมากเลยนะครับสำหรับตัว name argument นั่นเองนะครับ เรื่องต่อไปนะครับทุกคนก็คือจะเป็นการเปลี่ยนจากการใช้ switch statement เนี่ยมาเป็นการใช้ match แทนนั่นเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยเวลาที่เราจะมีการใช้ switch statement เนี่ยแน่นอนว่าเราจะต้องเขียนโค้ดเยอะมากใช่ไหมครับอ่ะมาดูกันผมก็จะให้ดูเวอร์ชัน7 ก่อนนะครับ ก็จะมี switch statement ใช่ไหมครับ ผมก็อาจจะรับค่าเข้ามาใช่ไหมฮะ ซึ่งก็จะมีเคสต่างๆอย่างเช่น ถ้าเกิดตรงกับเคส 1 ผมก็จะให้มีการเก็บนะครับค่าในตัวแปร result ใช่ไหมครับ แล้วก็จะ break แล้วผมจะก๊อปมาอีก 2 เคสนะฮะ เคส 2 เคส 3 จากนั้นผมก็จะมีการ echo ผลลัพธ์ออกมานะครับ โอเค จากนั้นผมก็จะมีการเก็บนะครับผลลัพธ์ในตัวแปร val นะครับ ก็คือผมจะเอาเป็น 1 แล้วกันนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้มันก็จะออกมาเป็น 1 ใช่ไหมครับ ลองกด save แล้วก็มาดูที่หน้าเว็บนะฮะ ก็จะเห็นว่าออกมาเป็น 1 ซึ่งตรงเนี้ยทุกคนจะเห็นว่าsyntax มันจะเขียนเยอะมากเลยนะครับ ทีนี้มาดูตัว match กันบ้างว่ามันเป็นยังไงนะครับ ในเวอร์ชัน8 นะฮะ เราสามารถใช้ match เนี่ยแทน switch statement ได้นะครับ ก็ตรงเนี้ยผมสามารถที่จะ echo นะครับตัว match แบบนี้นะครับ แล้วผมเนี่ยก็จะมีการรับค่า val มาใช่ไหมครับ แล้วในนี้เนี่ยเวลาที่เราจะเขียนเคสต่างๆเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องมี syntax case break อะไรพวกนี้เลย เรากำหนดแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็ 1 ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าเคสมันตรงกับ 1 ผมก็จะให้ value เนี่ยมัน return ออกไปเป็น 1 ใช่ไหมฮะ แล้วก็ถ้าตรงกับเคส 2 ก็จะให้ return ออกไปเป็น 2 นะครับ ถ้าตรงกับเคส 3 นะครับ ก็จะ return ออกไปเป็น 3 นั่นเองนะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะลบนะครับในส่วนของ switch ออกไปแล้วกัน กด save นะครับทุกคน จากนั้นมา refresh ที่หน้าเว็บ ตรงนี้ทุกคนก็จะเห็นผลลัพธ์นะครับว่ามันก็จะออกมาเป็น 1 เพราะว่าเคสเราเนี่ยตรงกับเคสที่1อ่ะลองเปลี่ยนตัวเลขดูเป็น 2 นะครับตรงนี้ก็จะออกมาเป็น 2 นั่นเองนะครับผมโอเคเห็นไหมฮะว่าตัว match เนี่ยจะทำให้ syntax เนี่ยมันเขียนสั้นลงมากๆเลยนะครับผมต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของฟังก์ชัน str contains นั่นเองนะฮะโอเคครับซึ่งในเวอร์ชัน7เนี่ยเวลาที่เราต้องการที่จะเช็ค string ว่ามันมี string อยู่ใน string ตัวนี้หรือเปล่านะครับเราจะต้องใช้เป็นฟังก์ชันตัวนี้ฮะ strpos นะครับผมแล้วก็ผมจะต้องมีการใส่ข้อมูลนะครับ แล้วก็ตัวที่2เนี่ยจะเป็นข้อความนะครับหรือว่าตัวอักษรที่ผมจะเช็คว่ามันมีอยู่ในข้อความตัวนี้หรือเปล่านะครับแล้วผมก็จะมีการเช็คนะครับว่าไม่เท่ากับ false นะฮะ ซึ่งถ้าเกิดว่ามันมีตัวนี้ใช่ไหมครับ ti นะฮะผมก็จะให้ echo ออกมาว่า yes นะครับแต่ถ้าเกิดไม่มี ผมก็จะให้ echo ออกมาว่า no นะฮะ อ่ะกด save แล้วก็มาดูผลลัพธ์ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะออกมาเป็น yes นะฮะแต่ทีเนี้ยพอมาเวอร์ชัน8เนี่ยนะครับเราสามารถใช้ตัวนี้ได้ครับเดี๋ยวผมจะก๊อปมา ก็คือไม่ต้องมีตรงนี้แล้วนะครับเราใช้เป็นตัวนี้เลย str_contains นะฮะแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลบตัวนี้ทิ้งไปนะครับอันนี้จะเป็นเวอร์ชัน8นะฮะกด save ดูนะครับแล้วมาดูผลลัพธ์นะฮะก็จะเห็นว่าผลลัพธ์ที่ได้ก็จะออกมาเป็น yes เหมือนกันเพราะว่ามันเช็คแล้วว่าก็คือมีไอ้คำเนี่ยอยู่ในคำนี้นะครับผมซึ่งตรงนี้ก็ลองเปลี่ยนเป็นคำอื่นดูอย่างเช่นเป็น Mailer นะครับกด save แล้วก็มา refresh ก็จะออกมาเป็น no นั่นเองเพราะว่ามันไม่มีอยู่ใน string ตัวนี้นั่นเองนะครับผมเรื่องต่อไปนะครับก็คือจะเป็นการลดความสำคัญของ concat หรือว่าเครื่องหมายจุดนั่นเองนะฮะตรงนี้เนี่ยเวลาที่เรามีการจะเชื่อมต่อ string นะครับกับตัวเลขหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยถ้าเกิดเป็นเวอร์ชัน7เนี่ยนะครับอย่างเช่นผมจะ echo นะครับ sum นะครับตามด้วยการ concat นะฮะตรงนี้ผมก็จะ concat string กับตัวเลขนะครับผมก็อาจจะมีตัวแปร a นะครับบวกกับ b ใช่ไหมฮะซึ่งตรงนี้ถ้าเป็นเวอร์ชัน7เนี่ยมันจะแปลโค้ดเป็นอย่างนี้ครับก็คือมันจะเอาเฉพาะตัวนี้นะครับ นี่นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเวอร์ชัน8เนี่ยมันจะรู้แล้วว่ามันจะต้องทำการ บวกนะครับ2ตัวนี้มันจะแปลเป็นอย่างนี้นะฮะ มันจะเอา2ตัวนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งทีเนี้ยเรามาลองดูกันนะครับผมก็ จะลบออกไปนะครับแล้วผมจะมีการสร้างตัวแปรนะครับ a นะครับเท่ากับ10 b เท่ากับ20นะครับกด save แล้วก็มาดูที่หน้าเว็บกัน ทุกคนจะเห็นว่า sum เนี่ยออกมาเป็น30นะครับซึ่งใน PHP เวอร์ชัน7เนี่ยนะครับเวลาที่เราทำอย่างเงี้ยก็จะต้องเช็คดูด้วยนะว่าค่าเนี่ยมันถูกหรือเปล่านะครับแต่ใน PHP 8เนี่ยนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยเลิกกังวลเรื่องนี้ไปเลยนะครับผมเรื่องต่อไปนะครับทุกคนก็คือเวลาที่เราเนี่ยต้องการที่จะ get class ของ object ตัวนั้นนะฮะว่ามันเป็น object ของ class ตัวไหนนะครับซึ่งถ้าเป็นเวอร์ชัน7เนี่ยเราจะใช้เป็น method ที่ชื่อว่า get class แบบนี้นะฮะ แต่ว่าในเวอร์ชัน8เนี่ยนะครับเราสามารถใช้ตัวนี้ได้ครับก็คือ double colon นะครับตามด้วย class แบบนี้นั่นเองนะครับโอเคมาดูกันนะครับ ตรงนี้ผมก็จะมีการสร้างคลาสชื่อว่า my class แล้วกันนะครับ แล้วก็ข้างในนี้เนี่ยผมจะมีฟังก์ชันนะครับ เป็น my name แล้วกันนะฮะ จากนั้นผมก็จะ echo นะครับ แล้วก็จะเขียนว่า my class is นะฮะ จากนั้นก็จะ concatenate กับ method get class นะฮะ ซึ่ง method ตัวนี้ผมก็จะส่ง argument ไปก็คือจะเป็น this keyword ตัวนี้นะครับ ซึ่ง this keyword เนี่ยมันก็จะอ้างอิงถึงคลาสตัวมันเองนั่นเองนะครับผม โอเค เรียบร้อยนะฮะ จากนั้นผมก็จะสร้างตัวแปรนะครับ ชื่อว่า object นะฮะ แล้วผมก็จะ new นะครับ my class อ่ะแบบนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยผมก็จะต้องเรียกใช้ method ตัวนี้ด้วยใช่ไหมครับ ผมก็จะเข้าถึงผ่านทาง object นะครับ แล้วก็จะเรียกใช้ method my name นั่นเองนะครับ กด save แล้วก็มาดูที่หน้าเว็บนะฮะ ทุกคนจะเห็นว่ามันจะ echo ออกมาว่า my class is my class ก็คือชื่อคลาสที่เราสร้างตามนี้นั่นเองนะครับ อันนี้คือเวอร์ชันก่อนใช่ไหมครับ ซึ่งตรงนี้นะครับถ้าเป็นเวอร์ชัน8เนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้ double colon class แบบนี้ได้นั่นเองนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะทำการ echo นะครับตัว object แล้วก็ผมจะเข้าถึงนะครับ class ของ object ตัวนี้ก็จะใช้แบบนี้นั่นเองนะครับ กด save นะครับ จากนั้นมาดูที่หน้าเว็บนะฮะทุกคนก็จะเห็นว่าชื่อคลาสเนี่ยก็จะออกมาตามนี้นะครับ ก็ my class ตัวนี้จะเป็นคลาสของ object ตัวนี้นั่นเองนะครับผม ซึ่งตรงเนี้ยตัว get class เนี่ยก็ยังใช้ได้อยู่นะ แต่ว่าตัว double colon class เนี่ยมันจะดูสวยกว่าเท่านั้นเองนะครับผม เรื่องต่อไปนะครับทุกคนก็คือเรื่องของการเปรียบเทียบค่านะครับชนิดของข้อมูลใน PHP นะครับ ซึ่งใน PHP เวอร์ชัน7เนี่ยนะครับ เวลาที่เราจะมีการใช้string ใช่ไหมครับ ไปเปรียบเทียบกับตัวเลข ซึ่ง string เนี่ยเวลาที่มันจะถูกแปลงเป็นตัวเลขเนี่ย มันจะถูกแปลงให้เป็น0นั่นเองนะครับ แล้วเวลาที่เราไปเปรียบเทียบเนี่ย มันก็จะกลายเป็นเท่ากันกับ0ซะงั้นนะครับ โอเคครับ ตรงนี้ก็มาดูกันนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นเวอร์ชัน7เนี่ย เวลาที่เรามีการเปรียบเทียบตัวเลขกับ string เนี่ยนะครับ มันเนี่ยจะมีค่าเท่ากันนะครับ ก็คือถ้าเกิดผมใช้ var dump นะครับ 0 นะครับ แล้วผมมีการเช็คว่ามันเท่ากับ foo หรือเปล่า เนี่ย ถ้าเป็นเวอร์ชัน7เนี่ย มันจะออกมาเป็น true ก็คือมันเท่ากันนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเวอร์ชัน8เนี่ย มันจะออกมาเป็น false นะฮะ แบบนี้นะครับ ก็ลองมาดูนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะลบด้านบนไป กด save แล้วก็มาดูผลลัพธ์นะฮะ ทุกคนจะเห็นว่าตรงเนี้ยมันจะออกมาเป็น false นั่นเองนะครับผม ซึ่งตรงเนี้ยถ้าทุกคนจะมีการเปรียบเทียบชนิดของข้อมูลแบบเนี้ยนะครับ ผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ยใช้เป็น triple equal ดีกว่านะครับ ก็คือจะเป็น equal 3 ตัวแบบนี้นั่นเองนะครับ จะเป็นวิธีที่ดีกว่านั่นเองนะครับ เรื่องสุดท้ายนะครับทุกคนก็คือจะเป็นเรื่องของ attribute ใน PHP นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยเวลาที่เราจะมีการใส่annotation หรือว่า comment ในโค้ดเนี่ยนะครับ เวลาที่เรามีการสร้างคลาสใช่ไหมนะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชัน7เนี่ย มันจะเป็นคอมเมนต์ที่กินพื้นที่มากเลย ตรงนี้เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนเนี่ยดูตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นผมมีmy class แล้วกันนะครับ แล้วเวลาผมจะคอมเมนต์เนี่ยผมก็จะมีการทำแบบนี้ใช่ไหมครับ เป็นดอกจันแบบนี้ใช่ไหมฮะ แล้วผมก็อาจจะมีคอมเมนต์ว่าตรงนี้เป็น route นะครับ เป็นในส่วนของ API นะครับ post ID นะครับ methods เป็น get อะไรแบบนี้ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะครับ ผมก็จะมีฟังก์ชันนะฮะ get นะครับ ID แบบนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ทุกคนก็จะเห็นว่ามันจะกินพื้นที่เยอะมากนะครับ แต่พอมาเป็น PHP 8 เนี่ยนะครับ เราสามารถใช้แบบนี้ได้ครับ ก็คือจากเดิมที่เราใช้เป็นแบบนี้ใช่ไหมฮะ เราเปลี่ยนเป็นแบบนี้ครับ จะเป็นเครื่องหมาย sharp นะครับ ตามด้วย bracket แบบนี้นั่นเอง ซึ่งตรงนี้ทุกคนก็จะเห็นนะครับว่าจะเป็นการคอมเมนต์ที่สั้นลงมากเลยนะครับ แล้วก็ทำให้โค้ดเนี่ยมันดู clean ขึ้นด้วยนะครับผม โอเคครับทุกคนก็เรียบร้อยนะครับในเรื่องของฟีเจอร์ใหม่ๆที่PHP 8 เนี่ยเพิ่มเข้ามานะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ทุกคนที่กำลังศึกษา PHP 8 อยู่นะครับ ยังไงก็สามารถไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Website ของเขานะครับ ทีนี้มาถึงคำถามสุดท้ายนะครับ ก็คือจะเป็นคำถามที่หลายๆคนเนี่ยนะครับ มักจะสงสัยกันว่า PHP เนี่ยมันห่วยจริงไหมนะครับ แล้วก็จะเห็นได้ว่าโปรแกรมเมอร์ส่วนใหญ่บางคนเนี่ยถึงขั้นเหยียดนะครับภาษา PHP เลยนะฮะ ตรงนี้ผมจะบอกว่าจริงๆเนี่ยภาษาแต่ละตัวเนี่ยนะครับมันไม่ได้มีภาษาไหนดี ภาษาไหนแย่นะฮะ มันอยู่ที่ว่าเราเนี่ยสามารถที่จะทำงานที่มันตอบโจทย์นะฮะให้กับลูกค้าได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งสาเหตุที่หลายๆคนเนี่ยนะครับบอกว่า PHP มันห่วยก็คือตัวภาษา PHP เนี่ยนะครับมันเป็นภาษาที่มันค่อนข้างมีความ dynamic สูงมากเลยนะครับ มันก็เลยจะทำให้หลายๆคนเนี่ยเขียนกันพลาดได้ง่ายมากนั่นเองนะครับ แต่พอมาถึง PHP เวอร์ชัน8 เนี่ยก็จะเห็นว่าเขาจะมีเรื่องของการปรับปรุงนะครับ เรื่องของการเขียนโค้ดให้มันมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น อย่างเช่นพวก type safe อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะทำให้โค้ดของเราเนี่ยมันดูโอเคขึ้นเยอะนะครับ ซึ่งในด้านของประสิทธิภาพครับก็แน่นอนครับว่า PHP เนี่ยอาจจะไม่ได้เทียบเท่ากับพวก Node.js หรือว่า Golang แต่ว่ามันจะมีข้อดีตรงที่ว่ามันเขียนได้ง่ายกว่าพวกนั้นเยอะมากนั่นเองนะครับ แต่ key หลักจริงๆเลยนะครับทุกคนก็คือไม่ว่าเราเนี่ยจะเขียนภาษาอะไรก็ตามนะครับ เราเนี่ยสามารถที่จะทำงานเนี่ยตอบโจทย์ลูกค้าได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งลูกค้าเนี่ยเขาไม่รู้หรอกนะครับว่าเราเนี่ยใช้ภาษาอะไรเขียนนะครับ ใช้เทคโนโลยีอะไรนะครับ แต่ว่าเขาเนี่ยก็อยากจะได้งาน ซึ่งถ้าเกิดเราใช้ภาษานี้แล้วเรา happy เราส่งงานได้นะครับ ลูกค้า happy เรา happy เนี่ยมันก็พอแล้วนั่นเองนะครับ โอเคทุกคนก็หวังว่าวิดีโอนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ทุกคนนะครับ ก็หากชอบวิดีโอนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ สำหรับใครนะครับที่ต้องการ support ช่อง patiphan phengpao นะครับ ตอนนี้เนี่ยทุกคนก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกช่องได้แล้วนะครับ เพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ support และก็รับชมวิดีโอเสมอมานะครับ ยังไงผมก็จะผลิตเนื้อหาดีๆแบบนี้ต่อไปให้ทุกคนเนี่ยได้ศึกษากันนะครับผมแล้วเจอกันครับ